อืม กินเนื้อนี่ กินหนังตัวนี้ เนื้อ <laughs>
ต้มแซ่บ
อืม
สดๆบ่
ตัวนี้เลย ลาบ
ลาบ
อืมตัวนี้
ลาบก้อย
ลาบก้อย
ละ ตัวนี้
มาเพีย
นอนเพียด้วยชกเล็ก้
โอ มาพี่อ่ะ
แจ่วคมๆ
แจ่วคม ตัวนี้ผัก
ยังบ่เห็นผู้หนึงบัดนี้
ไป
อ่ะ
ไปทองบ่
แซ่บๆเด้อกันเด้อพี่น้องเด้อ
เสียใหญ่
สีทอง
อืม
เออ
เห็นหมดแล้วเลยหาที่คิดว่า
ใครก็
ยังเฮียบุย
เออ
ว้าว
มันว่าเสียใหญ่แต่บ่เข้าใจบัดคันเว้าเฮียบุยแต่เข้าใจ
แซ่บๆ
เออ
ถ้าผัดบ่เข้าใจแล้วเหียบึง
แจ่ว เอาสั้นๆส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวกินฟ้าวไปได้นี่ก็ได้
อืม
ขอบใจ ที่เบิ่งที่ชมนำ สั้นๆกรอบๆ
พวกนี้แน่เนาะคนกินข้าวแซ่บ เบิ่งแล้วอยากตัวเองแล้วก็เบิ่งหนังแหน่มืดหนังเอามาเบิ่งให้เขากินขึ้นอยากลงหาติบข้าว จับนวลชนมใช้พวกนั้นเด้